ใหม่ชุดเครื่องครัวชาร์ป Amethyst สวยหรูด้วยสีสันดุจอัญมณีสีม่วง
ฝ้ายจ๋าเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้นะคะพี่จะมีปาร์ตี้เล็กๆที่บ้านใช่ไหมเพื่อนก็จะมาเยอะทีนี้เนี่ยแม่บ้านอย่างเราก็ต้องหาเมนูที่มันง่ายแล้วก็อร่อยและที่สำคัญเนี่ยเอาแบบว่าทำแล้วให้คนทำดูดีด้วยนะคะ
เอาแบบมีประโยชน์ด้วยดีไหมคะ
ด้วยด้วย
เอาเมนูนี้เลยค่ะกับเมนู Dory with Cream Sauce ค่ะ เป็นไงคะ
โอ้ ชอบมากค่ะเพราะว่าชอบกินปลาดอรี่อยู่แล้วแล้วครีมซอสก็ love มากด้วยแต่เน้นนะว่าต้องง่ายง่ายใช่ไหม
รับรองพี่เดียง่ายแน่นอนค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะค่ะ
แน่นอนค่ะ
ว่า
เรามีปลาดอรี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวพริกไทยนะคะ มีเกลือ
ค่ะ
มีมัสตาร์ดค่ะ แล้วก็จะมีพาสลีย์ค่ะ และที่สำคัญเรานี้เราก็จะมีเป็นครีมซอสด้วย
ซึ่งเราก็ต้องแยกทำเป็นสองส่วนใช่ไหมคะครีมซอสเดี๋ยวว่ากันเอาตัวปลาก่อนละกัน
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ วิธีทำง่ายมากเลยพี่เดีย
ค่ะยังไงคะ
ส่วนผสมทุกอย่างนะคะนำใส่ลงไปในถ้วยก่อนค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปลาดอรี่ลงไป แต่ว่าวันนี้เราใช้ตัวส้อมนะคะ จิ้มด้วย
ที่ต้องใช้ส้อมจิ้มนี่เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยมันคลุกเคล้าเข้าไปในเนื้อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แค่ทาทาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผัดทาให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่เดีย
อืม
เราก็จะใส่ถาด
ก็เอาฟอยล์มาวางไว้บนถาดแล้วก็เอาปลาใส่ลงไปเลยแค่เนี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่เดีย ขอพริกไทยอีกนิดนึงแล้วกันค่ะ
โอเคโอเคไม่ห่วงเลย
โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเท่านี้นะคะ เราก็นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะพี่เดีย
เตาอบนี่เราต้องเปิดไว้ก่อนไหมคะ
ไม่ต้องเลยค่ะ เพราะว่า
อ๋อเหรอ
ร้อนเร็วมากนะคะ เราจะใส่ไปในที่ถาดชั้นกลางนะคะ ใช้ไฟบนไฟล่างนะคะ อุณหภูมิ 250 องศาเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ
นี่ไงสองร้อยห้าสิบแล้ว
นี่ค่ะ50 องศาไฟบนไฟล่างนะคะ
เอาไฟบนไฟล่างแบบนี้
แล้วก็ 20 นาที
โอ้
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
ง่ายจังเลยค่ะนี่แป๊บเดียวจริงๆเวลาทำเนี่ยสองนาทีเสร็จแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วระหว่างนี้เรามาทำซอสค่ะ
ระหว่างนี้ ตัวครีมซอสของเราในวันนี้นะคะวันนี้ทำง่ายมากเลยก็คือแค่นำหอมหัวใหญ่ไปผัดกับน้ำมันมะกอกนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ใส่วิปปิ้งครีมนมสด แล้วก็ปรุงรสด้วยใบกระวานนะคะ แล้วก็ผักชีลาวแล้วก็เกลือพริกไทยเล็กน้อยไปทำเคี่ยวไฟปานกลางนะคะ
ค่ะหอมด้วยค่ะ
จนมัน
ต้องเคี่ยวๆให้มันข้นใช่ไหมคะ
ข้นประมาณนี้ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพี่ก็อยากจะมีเครื่องเคียงด้วยแบบเหมือนพวกแบบ baby แครอทหรืออะไรอย่างเงี้ย
จัดไว้ให้แล้วเป็นผักเพื่อสุขภาพเลยวันนี้นะคะ มีทั้งบรอกโคลีมีทั้งแครอทแล้วก็ จะมีหน่อไม้ฝรั่งด้วย
โอ้โห เลิศมากเลยค่ะ ชีวิตเนี่ยมันง่ายเห็นไหมคะ เพียงแค่มีเตาอบไฟฟ้าสี Amethyst เนี่ยนะคะ ก็ทำให้ชีวิต Modern Living อย่างพวกเราเนี่ยง่าย และพี่ก็ดูดีดูมีเสน่ห์ปลายจวักด้วย
ใช่ไหมคะ
นะคะ แต่ว่าใช่ว่าจะมีแต่เตาอบสี Amethyst อย่างเดียวแล้วจะดูดีนะ นี่พี่มีทั้งเซตค่ะ
โห เป็นเครื่องประดับบ้านที่สวยมากเลยพี่เดีย
ค่ะนี่นะเวลาแบบมีแขกมาบ้านดูโก้นะดูดีหรือว่าแบบมีลูกเล็ก
จัดปาร์ตี้ ทำทุกอย่าง
ๆเงี้ยแล้วก็ทำอะไรให้ลูกกินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะพี่เดียเตาอบเครื่องนี้เนี่ยสามารถตั้งอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 70ถึง250 องศาด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีระบบลมร้อนนะคะ ที่ช่วยกระจายความร้อนทำให้อาหารของเราเนี่ยสุกทั่วถึงและที่สำคัญสีออกมาเนี่ยสวยน่ารับประทาน
นอกจากสีอาหารจะออกมาสวยน่ารับประทานนะคะ สีของเครื่องใช้นี่ก็ยังสวยน่าใช้อีกด้วย เพราะว่าเป็นสีม่วงสี amethyst นะคะ พื้นที่เล็กๆ อย่างคอนโดที่เดี๋ยวนี้ฮิตกันเนี่ย ก็สามารถตั้งได้เป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน เหมาะกับไลฟ์สไตล์ Modern Living จริง ๆ ค่ะ โอเค
อืมพอดีเลย
โอ้โห
อื
ร้อนฉ่า
ม
ระวังร้อนนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะมีที่จับนี่
เออที่จับอันนี้ work มากเลยค่ะ เมนูสุขภาพของเรา แล้วยังไงแล้วยังไงเราต้องทำยังไงต่อคะอ๋อ นี่พี่มีไอเดีย
เสร็จเรียบร้อยละ อะไรคะพี่เดีย
เนี่ย
อุ้ย
เราจะจัดจานแบบ modern เดี๋ยวนี้เขาจะมีการดีไซน์วิธีการเขาเรียก presentation ของอาหารใช่ไหมคะเห็นว่าร้านอาหารหลายร้านเนี่ยที่เป็นแบบเลิศเลิศหรูๆเนี่ยเขาใช้พวกแบบนี้กัน
อืม นิยมใช้แบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
เอางี้ละกันป้ายขอวางหน่อไม้ฝรั่งไว้ข้างล่างสุด โอเค
perfect ค่ะ
เรียบร้อยแล้วเป็นไงคะพี่เดีย
โอ้พี่ประทับใจมาก หน้าตาผ่านแล้ว แต่ตอนนี้รสชาติเนี่ยต้องกินนะ ต้องลองชิมดู ขอชิมเลยก็แล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะ อยากจะดูสูตรเมนูที่ฝ้ายฟูบอกไปหลาย ๆ เมนูเนี่ยนะคะ ก็เข้าไปดูเลยค่ะที่ www.thaicity.co.th ค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมสนใจงาน DIY การตกแต่งอาหารบนจานหรือการทำอาหารฟิวชั่นนะคะ หรือว่าอยากจะพูดคุยกับฝ้ายในบล็อก ก็สามารถเข้าไปได้ค่ะที่ www.sharpvclub.com ค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะเราทั้งสองคนก็จะต้องทดสอบรสชาติของอาหารก่อน เขาเรียกกันว่า food testing ค่ะ
ใช่เลยค่ะพี่เดียมาชิมกันดีกว่า
อืมอืมอร่อยค่ะอืมอร่อยค่ะ เนื้อปลาก็ดึงดีด้วยสดอ่ะ
อืม
อืม